มากันที่คุณโบชญาดาดีกว่านะคะ ตอนนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับเธอที่อาการป่วยของคุณแม่เนี่ยนะคะไม่ได้เป็นอะไรมากถึงมือแพทย์อย่างปลอดภัยค่ะ
ครับ ครับผม
เล่นเอาพิธีกรชื่อดังโบชญาดาถึงกับตกอกตกใจกันเลยทีเดียว หลังจากที่คุณแม่ป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองแตก เจ้าตัวก็เผยนะคะว่าตอนแรกๆเป็นกังวลมาก แต่พอถึงมือคุณหมอแล้วก็สบายใจขึ้นเยอะ ซึ่งตอนนี้คุณแม่ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล และคุณแม่ก็ไม่ได้มีการผ่าตัดสมอง เพราะว่าไม่ใช่เส้นเลือดใหญ่ในสมองที่แตกนะคะ ส่วนอาการโดยรวมของคุณแม่ก็โอเคขึ้นแล้วค่ะ
คุณแม่ก็โอเคขึ้นค่ะ คุณแม่ พอดีเส้นเลือดในสมองแตก แต่ว่าพอดีไม่ใช่เส้นเลือดใหญ่ ก็มีเลือดออกอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคุณหมอบอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นเป็นผู้สูงอายุที่ร่างกายพัฒนาได้เร็วมาก ก็คือเลือดนี่ก็จะเริ่มจางแล้ว แล้วก็ก็เดี๋ยวตอนนี้เหลือเรื่องของเขาเรียกว่ากายภาพบำบัดอย่างเดียว เพราะว่าซีกซ้ายเนี่ยกล้ามเนื้อก็จะอ่อนแรงเพราะฉะนั้นต้องพักผ่อนแล้วก็กายภาพเยอะหน่อย <laughs> กังวลมากเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเส้นเส้นเลือดแตกวันที่วันเกิดของท่านเลย ก็คือท่านอยากจะไปกินร้านอาหารจีนร้านหนึ่งมากแล้วปรากฏว่าพวกเราก็ไปรอที่ร้านกันหมดแล้ว แต่พอถึงคุณแม่บอกว่าเนี่ยคุณแม่วูบคุณแม่แบบไม่มีแรงเลย ก็เลยเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลทันที แล้วก็กำลังใจจากหลายๆท่านนะคะ คือทั้งครอบครัวเองเพื่อนคุณแม่เองหรือว่ากำลังใจจากคนที่คุณที่ไม่คุณแม่ไม่รู้จักที่เป็นเป็นเพื่อนของเราหรือว่าในโซเชียลเน็ตเวิร์กที่แบบว่าเออเห็นว่าคุณแม่ไม่สบายส่งเข้ามาพอบอกคุณแม่คุณแม่เขาก็ยิ้มแบบดีใจ
นะครับส่วนเรื่องที่การขอแต่งงานกับที่คุณแบงค์เนี่ยเซอร์ไพรส์นะครับด้วยการขอแต่งงานน้องโบไปเมื่อปีที่แล้วก็เลยถามว่าตกลงเนี่ยได้ฤกษ์วิวาห์หรือยังครับ
ตอนนี้ก็ดูวันไว้คร่าวๆอะค่ะ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของวันเรื่องของโรงแรมอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยแจ้งทุกท่านอีกทีหนึ่ง น่าจะเป็นช่วง สิบเอ็ด สิบสอง อะไรเงี้ยค่ะ ช่วงปลายปีเลยอะค่ะ ก็เพิ่งเพิ่งเริ่มเริ่มคุยกันอะไรเงี้ยค่ะ ว่าเรื่องสถานที่เรื่องเรื่องรายละเอียดเพิ่งลง detail กันค่ะ ยังไม่ได้สรุปอะไรแน่นอนนะคะ เพราะว่าช่วงปลายปีก็เป็นช่วงที่หลายๆท่านแต่งงาน ก็เรื่องสถานที่ก็ก็ลำบากเหมือนกัน ยังไม่นับไม่ถึงเลยค่ะ ยังนับอยู่กำลังเขียนอยู่ <laughs> ยังนับจำนวนอยู่ยังไม่แน่ใจ โอ้อันนี้เดี๋ยวต้องปรึกษาคุณหมอก่อน <laughs> ทางอาชีก็ยังไงก็ได้เขาก็สนุกไปหมดนะคะ ก็ตามใจค่ะ
ตัวเขาเองอยากมีน้องไหมคะ
ก็ก็อยากมีเหมือนกันนะคะ
โบก็น่ารักน่ารักแต่แบบสมัยเรียนมัธยมอ่ะเพื่อนน้องสาวผม
ค่ะ อ๋อ
เออน่ารักมากน้องโบนิสัยดีครับ
เนอะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อย่างน้อยคุณแม่ก็ปลอดภัย แล้วก็เรื่องของงานแต่งก็คืบหน้าไปได้ด้วยดีอีกค่ะ
ครับ ครับผมโชคดีครับ
อือหือมา